ค่ะ ชื่ออรุณรัตน์หานพลนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเต้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะแล้วพี่เต้อายุเท่าไหร่ขอประทานโทษค่ะ
ปีนี้สามสิบเก้าแล้วค่ะ
สามสิบเก้าในอายุสามสิบเก้าทำไมถึงเลือกมาจัดฟันแบบคิวบอลนะคะ
เอ่อจริงๆแล้วจริงๆอยากเริ่มเริ่มแรกเลยอยากจัดฟันใสก่อน แต่ว่าพอดีคุณหมอแนะนำว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่
อ่า
ก็เลยสนใจอันนี้เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับสิ่งที่ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นกับเรามากกว่า
อืม
คือจริงๆเกิดปัญหาจากการที่ฟันไม่สบกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่า
ฟันไม่สบคือบนบนยื่นอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่าเป็นด้านข้าง
เป็นเป็นเหมือนสบเปิดอะค่ะ
อ๋อโอเพนมาอะค่ะ
อ่าก็คือหมายประมาณว่าเริ่มเริ่มทานขนมปังอย่างเช่นแซนด์วิชแฮมชีสอย่างเงี้ยค่ะกัดขนมปังออกแฮมชีสกัดไม่ได้เพราะว่าฟันมันไม่มันไม่ไม่ขบกันอ่า
อ่าฮะอ่า
ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าฟันตัวเองเหยินอ่าก็เลยแบบอยากที่จะไหนๆก็จัดการไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
จัดการ อ่าฮะ
คุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่าจัดฟันใสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นเพราะว่าเป็นคนที่มีเหงือกอูมอยู่ข้างบนคือฟันบนมีเหงือกอูม
อืมอืมอืม
คือฟันมันจะเข้าไปแต่ตัวเหงือกมันจะยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยังมีความอูมอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าจัดฟันใสมันก็อาจจะช่วยเรื่องของการฟันเนี่ยเข้าที่เนาะแต่ว่าเรื่องเหงือกอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เข้าซึ่งถ้าเกิดอยากจะให้แบบเหงือกมาเข้าไปอาจจะต้องมีการผ่าตัดเข้ารวมแต่ว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่อันเนี้ยมันมันตอบโจทย์ในที่ว่าเราไม่ต้องผ่าตัด
อืม
ค่ะ
อืม
สักประมาณแปดเดือนก็มีคนเริ่มทักแล้วนะคะว่าแบบเออไปทำอะไรมาบางคนทักว่าไปทำตามาบางคนทักว่าไปทำจมูกมาซึ่งแบบเออเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่จัดฟันอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบช่วงรูปปากของเรามันเปลี่ยนไป
พักใช่ไหมคะ ใช่พี่เป้เป็นพี่พี่เต้พี่เต้เป็นเคสที่เปลี่ยนแล้วหน้าเปลี่ยนแบบสวยเลย
เออมีคนทักว่าแบบเออหน้าเปลี่ยนไปทำอะไรมานึกว่าไปทำศัลยกรรมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
happy ไหมคะรู้สึกเอาตอนนี้ครึ่งทางเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีนะคะเพราะว่าแต่ก่อนนี้มันก็จะแบบมองข้างๆมันก็จะแบบปากอูมๆเนาะตอนนี้ก็มันก็เข้าไปประมาณหนึ่งเออต้องบอกว่าทีแรกทีแรกกังวลมากเนาะเพราะว่า
อืม
อะไรก็ไม่รู้เข้าไปอยู่บนเพดานปากเราแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงแรกลำบากมากเลยแบบ
อืม
คือลำบากในที่นี้คือเคี้ยวอาหารได้ไม่ชิน
<laughs> ปรับตัวประมาณกี่เดือน
ประมาณสองเดือนสามเดือนคือช่วงแรกเป็นเรื่องของการปรับปรับการพูด
ค่ะ
กับการกินอะไรเงี้ยค่ะเพราะเวลากินแล้วเศษอาหารมันก็จะขึ้นไปอยู่ใต้เพดานเนาะแต่ว่า พักหนึ่งร่างกายของเราธรรมชาติมาก มันมหัศจรรย์มากมันมันปรับตัวของมันได้เองค่ะแล้วก็จริงๆคาดหวังผลของการผลการรักษาในเรื่องของการสบฟันเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือ
อืม ค่ะ อืม
มันอยู่ในขั้นตอนมันยังมันยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษาอยู่มันก็ยังแบบสบได้ไม่ดีหรอกเพราะว่าคุณหมอยังใส่ใบยกฟันอ่าฟันมันก็ยังสบได้ไม่ดีแต่ว่าเรื่องของรูปหน้าที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเข้าไปอะไรเงี้ยเออมันเข้าไปค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันอืมด้วยความมีมีเหล็กเราก็จะยังไม่ชินเนาะ
ยังไม่ค่อยเคลียร์ ยังไม่เสร็จใช่ เยอะแล้วก็สวยเลยแหละ อ่า
เราก็อาจจะแบบยิ้มแบบหุบยิ้มบ้างแต่ว่าแต่ก่อนเราจะยิ้มแบบยิ้มอย่างนี้ไม่ได้ค่ะยิ้มแบบไม่เห็นฟันอะเพราะว่าฟันมันเยอะเกินฟันมันแน่นปากมากๆใช่เวลาเรายิ้มมันก็จะดูแปลกๆถ้าเกิดเรายิ้มแบบไม่เห็นฟันจะเป็นคนยิ้มยิงฟันตลอดเวลาเพราะว่าฟันฟันเราเยอะจริงๆฟันเรียงอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องของแบบฟันเกหรือฟันซ้อนอะไร
อ่า อ่า อ๋อเรารู้สึกว่าฟันมันเยอะ อ่า คือตอนนี้ก็กล้ายิ้มกว่าเดิม
คือใช่ก็ยิ้มแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ฉีกยิ้มเหมือนเดิมมียิ้มได้หลายแบบมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้แค่ยิ้มฉีกยิ้มอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ เออเข้าใจ
สมัยก่อนมันจะเป็นฉีกยิ้มแบบยิ้มยิ้มเห็นฟันใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะยิ้มแบบอาจจะหุบปากบ้างอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยอืม
ยิ้มได้ตำแหน่งเดียวอ่า ตรงไหนก็สวยไปหมด อ๋อ เออเข้าใจค่ะเข้าใจเขานึกออกเลยนึกปัญหาที่คนไข้บอกเข้าใจเลยเดี๋ยวพอสักอีกอีกอีกหนึ่งปีนะอีกเกือบหนึ่งปีตอนนี้ฟันสบยังไม่ได้แต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยไปเดี๋ยววันนี้เราติดเครื่องมือกันเดี๋ยวพี่เต้จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฟันมันลงมาอีกเยอะแล้วก็จะเรียงสวยขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวอีกตอนถอดค่ะขออนุญาตอัปเดตอีกรอบหนึ่ง
อืม ได้เลยค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ